สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเอฟซีนะครับ เดินทางนะครับ มาบ้านยายน้อยฝันแม่นนะครับ มาบ้านแม่น้อยเนาะครับผม ครับ จะพาเอฟซีมาฟังนำกัน ว่ายายน้อยเพิ่นฝันบ่เนาะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2566 เนาะครับ เช้านี้นะครับ มาฟังนำกันนะครับ ยายน้อยเพิ่นมักตัวใดนะครับ เพิ่นจะเด่นตัวใดนะครับผม
มาเอาทีหลังกันน้ำมูอีเด้อ
เอาสวัสดีครับ ยายน้อย อุ้ย มื้อนี้นี่ผู้งาม เออ มื้อนี้ผู้งามครับยายน้อย สงสัยจะสวยถือต้อนรับ เออ มื้อนี้ผู้งาม ยายน้อยผู้งาม
ใส่จะปังละ
ปังแล้ว ปังแล้ว
ค่ะ
มาทีแรกรถบ่เห็นรถใหญ่
รถไปจอดอยู่
แต่ว่าเห็นรถไปจอดอยู่ลาน เห็นแต่มอไซค์ก็เลยคิดว่า เอ้า เพิ่นอยู่หรือเพิ่นบ่อยู่ เพราะว่ารถใหญ่บ่อยู่ นึกว่ายายน้อยเพิ่นไปธุระท่านผู้ชม อยู่ในบ้าน โอ้ ออกไปไสมามื้อนี้คือสวยเป็นพิเศษ
ไม่อยากสวยแต่งแหมอยู่สวย
อยากสวย สวยรับทรัพย์เนาะยายน้อยเนาะ
สวยรับทรัพย์ สาธุ
สวยรับทรัพย์ให้ได้โชค เป็นจังใดงวดนี้ จังว่ามา คิดว่าจะมาตะโดนแล้ว แต่ว่างวดนี้ก็เลยว่า เอามามื้อนี้ละ มันจังจะเอา
ฝันเหรอ ฝันแต่ต่องวดนะ
ครับ
ฝันว่าจะว่าจังนั้นเว้าว่าเรื่องเล็กเนาะ ฝันแต่มื้อต่องวด
ครับ
ฝันว่า คนน่ะ เขาไปฟ้อนแม่นบ่ บ่าว ฟ้อนแล้วเขาเฮ็ดมือ
ครับ
มาแล้วเขาจีบมือมา เขามาเฮ็ดจังซี่ใส่กัน บัดยายน้อยเห็นเขาฟ้อน มักฟ้อน ยายน้อยเลยไปฟ้อน ยายน้อยก็เฮ็ดมือลงคือกันกับเขาเนาะ แต่ผู้เฒ่านั่นว่า มึงอย่าไปฟ้อนคือเขา มึงต้องหงายมือขึ้น
ต้องหงายมือขึ้น
มึงต้องหงายมือมึงขึ้น
ไอ้เขาฟ้อนเขาหงายมือคว่ำ
หงายมือมา เขาเฮ็ดจังซี่ ยายน้อยไปเฮ็ดนำเขา ยืนอยู่เป็นวง
ค่ะ
คือเฮาอ่อนลำมันวงชาวบ้านนี่แม่ แม่
ครับ
ค่ะ
แม่ผู้หญิงมีผู้ชายผู้เดียว บัดยายน้อยเลยว่า ป๊าด พ่อใหญ่นี่เจ้าคือมักรูปแท้เกิน ไอ้ผู้สาวรำวงมาลำใส่หลายคนแท้ ยายน้อยว่า
ครับ
บัดยายน้อยว่า เอากูไปลำกันนะ ว่าซั่น ยายน้อยว่า ยายน้อย ครับ ไปลำ ยายน้อยก็เฮ็ดมือลง พ่อเฒ่าว่า บ่ได้ มึงจะมาลำ ลำ เอามือจดกันคือหมู่เขาบ่ได้ มึงต้องลำ บ่ให้มันคือหมู่ ว่าซั่น ว่า หักนิ้วลงพร้อม หั่น ยายน้อยฟ้อนมา เพิ่นก็บอกยายน้อยหงายขึ้น เพิ่นก็บอกหักลง ยายน้อยว่าจังสิหักลงจังได๋ล่ะ เฮ็ดบ่เป็นว่าซั่น บาดเพิ่นว่าเฮ็ดจังซี่นะ ฟ้อนคือกู เพิ่นว่าเฮ็ด ว่าซั่น เพิ่นว่า ฟ้อนมา เฮ็ดจังซี่ ว่าให้มึงหงายขึ้น เพิ่นว่า เพิ่นมาเฮ็ด ยายน้อยฟ้อนเนี่ย จังซี่แม่เอฟซี ยายน้อยว่า เอ้า เลขมันสิเป็นอีหยัง ว่าซั่น ยายน้อยว่า บาดเดียวยายน้อยตีนี่ มือนี่ก็ห้าแม่นบ่
มือห้า เอฟซี ครับ
เออ แต่ว่าเพิ่นบอกยกมา ยายน้อยว่ามันสิบ่เป็นหก เป็น 56 กับ 59 บ่เลข
สิบ่ 51 บ่แม่น้อย
จักแล้ว
51 นิ้วหนึ่ง
จังว่า
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นจังซี่ ยายน้อยนับใส่กันเป็นหกซื่อๆดอก แต่ว่า 51 ก็
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า 51 ก็
บ่เอา จังเขียนลง เอาตัวยายน้อยมัก
เอาตามที่แม่น้อยเว้าล่ะค่ะแต่ว่าหนูแปลเบิ่งซื่อๆ
ตามที่ยายน้อยนะ ครับผม
เพราะว่ายายน้อยว่างวดนี้บ่แม่น 51 บ่ เลขสามตัวนี่ยายน้อยซื้อนี่เด้อ เดี๋ยวนี้ยายน้อยซื้อแล้วล่ะ
ค่ะ
ซื้อยายน้อยซื้อ 35 เป็นหยังคือมักสาม เพราะว่ามักสาม เจ้าของเอาเลขใส่เลขเจ้าของ
ครับ
อ๋อ
เลขสามตัวนี่ยายน้อยซื้อ 535
535
536
ครับ
โอ้ ค่ะ
แล้วตัวใดก็อีกตัวหนึ่งที่ยายน้อยว่า 56 กับ 5 หยังก็
56 กับ 59
คือมัก 59
เพราะว่าผู้เฒ่าเด้
เอาผู้เฒ่าเป็นเก้า
เออ ผู้เฒ่า
แล้วเพิ่นได้ยกมือ
เออ เพิ่นได้ยกมือ
ข้างหนึ่งห้า ข้างหนึ่งอีกนิ้วหนึ่ง อ๋อ ยายน้อยได้ตีเป็นจังซี่ท่านผู้ชม
เออ ยายน้อยได้ตีเป็น
เพราะว่า แต่ว่าเพิ่นว่าให้หงายขึ้น
เออ เพิ่นให้หงายขึ้น
เฮาก็กลับ 56 59 เนาะ
เออ นะ เพิ่นบอกกลับเลขบ่ เอฟซี ยายน้อยว่า
เอา
หกมันปีน
แต่ว่ายายน้อยนี่มั่นใจเลขนี่ 36 กับ 35 เด้
แต่ว่าสามตัวเพิ่นมักสาม
ห้า
535 เอาคือมัก 535 ยายน้อย
ผู้ชายกับนิ้วมือห้านิ้วนี่แหล้ว ลำมาบัดนี้ก็มาเฮ็ดใส่จังซี่ ก็ยายน้อยว่าสิว่า เขาลำมาแล้ว
คือเป็น คือสาม คือมักสาม
สามนี่ยายน้อยเอาจับหลักสิบ ยายน้อยไปผ่าใส่ซื่อๆ
ยายน้อยมักสาม
เออ ยายน้อยมัก
ก็เลยนี่คือ
เอาสามใส่
คือเห็นมือนี่เพิ่นเน้นคักว่ามือ
เพิ่นเน้นคัก
ห้า เออ โอ้
ว่าห้าสิแม่พี่ ยายน้อยว่าหลักหน่วยหลักสิบของยายน้อย ยายน้อยเอาสามใส่
ครับ
เลยเอา 535
535
536
พระไอ้ทหารเพิ่นมาฮ้องบอกบ่
ทหารนั่นบอกอัน
นก
บอกหกตัวเดียว
หกตัวเดียวเต้
ว่าหกตัวเดียว เจ้าบ่จัก ก็บ่รู้จักว่าสิจับใส่ตัวใด ตัว ยายน้อยจุดธูป
นกฮ้องบอกหกตัวเดียว
เออ หกตัวเดียว เพิ่นบอกหกตัวเดียว
ครับ นกร้องบอกหกตัวเดียว
หกตัวเดียว เพิ่นบอกแค่นั้น
ครับ
บัดยายน้อยจุดธูปเนาะ บ่แม่นจุดมื้อเช้านี่ดอกจุดพระก่อน
ครับ
ได้ 3883
ได้ 38 เลขธูป เลขธูปติยายน้อย เลขธูป 38 เอา เดี๋ยวจะบ่าวเฒ่าจะเขียนยายน้อยนะครับ
งวดมันเสียทิ้งไว้ หมดลงนึงนะ จะเป็นเสียดายเอฟซีนี่ 742 เนาะ
จ้ะ
เป็นมันได้ค่ะ ตัวเจ้าของซื้อลอตเตอรี่
จะมา 782 เท่านั้นยายน้อยนะ <laughs> ได้แต่เลขท้ายสามตัวเห็นปะ ยายน้อยฝันแม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อครับ นี่แหละมาตอนเช้านี่แหละยายน้อยว่าสวยรับทรัพย์รับโชคนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 66 สามตัวยายน้อยว่า 535 นะครับผม สองตัวนี้มี 35 36 บ่ยายน้อย
35 36
ครับ 35 36 ใส่ต่อนี่เนาะ
แค่นี้
แล้วก็ยายน้อยว่า ห้าหยังก็ยายน้อย
อัน 59
59 บ่
56
59 56 นี่ครับ ไอ้ที่เพิ่นหงายมือเด้อพี่น้องเด้อ 56 59 นะครับ เลขธูป เลขธูปได้ตัวใดก่อนยายน้อย
เลขธูปได้ 38
เอา เห็นสองตัวหนึ่งบ่
ตัวที่สามมองแม่นเนี่ยบ่หลบ
เห็นบ่
ใหม่ไปไม่แม่น
ใหม่บ่
ใหม่สองตัวบ่แม่น้อย
ใหม่สองตัว แล้วสองตัว ว่าหมูอ้วนมันย้อน ว่าตัวสามนี่บ่ใหม่ได้ไม่แม่นเลย บ่ใหม่
โอ้
คันแม่นจุด คันแม่นจุดตัวก็สิ
โอ้ อันนี้ แต่ว่าอันนั้นมันล้มแล้ว บ่เห็น
ล้มแล้ว
มันล้มแล้ว
ล้มแล้ว บ่เห็นตัวที่สาม บ่เห็นนี่ท่านผู้ชม
ถ้าจุดบ่แน่ที่เขาอาจจะเห็น
แต่ว่าไอ้จุดไปตั้งแต่วันพระที่แล้ว มันก็เลยล้มแล้วแต่ว่าไหม้บ่หมด
มันก็ล้ม มันไหม้บ่หมด
เอาเลขธูปตัวใดก็ยายน้อย 83
38
38 ครับผม นกร้อง
นกเพิ่นบอก 6
นกร้อง 6 ตัวเดียวเด้อท่านผู้ชม เขียนให้หมด ถ้าผู้ใดมักก็จับใส่ 6 ก็ตรงกับ 56 กับ 36 อยู่เนาะ
จ้ะ
ยายน้อยมักแค่นี้บ่ 535 536 เนาะ ผู้ใดมัก เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเห็น นี่ 535 สองตัวมักตัวใดก็ยายน้อย
มักนี่แล้ว มักหลาย
36 บ่
36
คู่เดียวนี่บ่
ว่าสิเป็น 56 ถึง 51 เข้า 51 ตายได้ เอฟซี
เอาเลขธูปเด้อท่านผู้ชมเด้อ เลขธูป 38
ฟังแล้วก็แปลเอาโลด
นี่
เอฟซี
เลขธูปเพิ่นไหม้บ่หมดท่านผู้ชม แต่ว่าไอ้ที่มันไหม้นี่คือ 38
38
เพิ่นจุดตั้งแต่วัน
พระก่อน
วันศีลก่อนพุ้นท่านผู้ชม วันพระก่อนนะครับ นี่ ตัวที่สามบ่ไหม้ท่านผู้ชม
หาแม่มาจุดธูปให้ก็น่าว่าซั่น จนเบิด จนเบิด เอ้า ธูปมาดับบัดนี้เห็นซุมนั่นชัดๆ เห็นซุม 38 นั่น
นกฮ้องบอก 6 ตัวเดียวเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ
นกบอก 6 ตัวเดียว
นี่ครับ บ่าวเฒ่าจะรอว่ารอนี่แหละว่างวดนี้ ธรรมดาเลขเพิ่นเข้าดีเด้พี่น้อง
เอา 1742
เอาไปวิ่งเอา
ซื้อลอตเตอรี่เด้อ
วิ่งเอา ผู้ใดมักวิ่ง วิ่ง 6 นกร้องบอก เพิ่นมาฮ้องว่าจั่งใดก่อน ยายน้อย โอ้
มัน
ตัวใหญ่บ่ เห็นตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวดำคือมาเที่ยวนั้นล่ะ ตัวใหญ่ตัวดำมา โอ้ย ซื้อจั่งใดสิให้วิ่งบ่ว่า ยายน้อยว่า
เออ
ยายน้อยว่า โอ้ย จับแม่มันใส่กับ
เออ
โป้มือปู่ ผู้เพิ่นบอกลำให้เบิ่งนี่บ่ ว่ายายน้อยว่า
เพิ่นลำเพิ่นเฮ็ดมือให้จั่งใดก็ยายน้อยเพิ่นมาจั่งใดก็
ผู้หญิงลำมา มา
บาดนี้เด้
บาดยายน้อยเห็นเขาลำ ยายน้อยก็เฮ็ดไปเฮ็ดนำ บ่แม่น เพิ่นว่า
เออ
มึงต้องหงายมือขึ้น
เพิ่นหงายเฮ็ดจั่งใด
บาดยายน้อยลำมา ยายน้อย เฮาก็บ่เฮ็ดคือเก่า เฮาบ่เคยเนาะ เฮาบ่เคยลำหงายมือจั่งซี้เนาะเพิ่นบอกมึงลำหงายมือขึ้น
ค่ะ
โอ๊ย เพิ่นบ่แม่นลำจั่งซี้นะ ลำจั่งซี้แหม เพิ่นบอกแม่ยายแม่ นั่น
เอาผู้ใดมัก 15 แต่ว่ายายน้อยบ่มัก บ่มัก 15
ยายน้อยบ่มัก
ผู้ใดมัก ถ้ามัก
ยายน้อยว่า
เพิ่นให้เป็นเลข 6 เลข 5 เลข 6 กันไว้ยายน้อย เออ ยายน้อยคิดว่า
ยายน้อยเลยว่าบ่แม่น 56
เออ
แต่ซุมนั้นก็มือซุมนั้นก็เป็น 5 อยู่แล้ว แม่นบ่
ค่ะ
เพิ่นมาเฮ็ดจังซี่ 56 บ่ เฮาว่า ยายน้อยว่า โอ้ย 6 กับ 5 กับ 9 6 กับ 9 นี่ตัวเดียวกัน จังว่าบอกเจ้าว่าเขียนให้เพิ่นแหน่ บ่าวเฒ่าได้เขียน
นะ
มันมีสิทธิ์อยู่เด้
56 59 แต่ว่ายายน้อยเพิ่นมัก 35 35 คือมือนี่ 5 แล้วก็ 3 นี่คือหยังก็ยายน้อย
3 นี่คือเลขหลักของยายน้อย
เลขหลัก 10 ยายน้อย
หลัก 10 ยายน้อยคือมา 3
มา นะ 3
ค่ะ
ลองเฮ็ด ครับ มันก็ลอง บ่แม่นว่าเฮ็ดดอก ลองว่า เออ มันก็เข้าตลอด เห็นบ่ บ่าวเฒ่า มันก็เข้าตลอด
เอา ถ้าผู้ใดมักหลัก 10 3 มันบ่ยายน้อย หลัก 10
3 หลัก 10 ใส่ล่ะหลักหน่วยหาใส่เลย
โอ้ ถ้าถือว่ามา 3 ยายน้อยก็ถือว่าสูตรยายน้อยแม่นเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าลางคนหลัก 10 ให้สองตัวสามตัวพุ้นเด้
บ่ ยายน้อยให้ตัวเดียวเลยคืองวดก่อน
ตัวเดียว
บ่ ยายน้อยมั่นใจ 2 บ่ 2 มาท้ายมาอีหลี เห็นบ่แม่น
งวดที่แล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ งวดที่แล้วมาหายายน้อย ยายน้อยให้ 742 ถามว่ามันเข้าบ่ บ่เข้า มันออก 782 แต่ว่าก็เข้าเลขท้ายสามตัว
เข้าเลขท้ายสามตัวตรงๆ เลย
เลขท้ายสามตัว 742 งวดที่แล้วนะ ลอตเตอรี่พี่น้อง ห้างวดนี้ผู้ใดมักลอตเตอรี่ก็
จับเลย จับเลย
หาทันอยู่ดอก จับเลย หาได้อยู่ตัวนี้ บ่ดังปานใด 535 นี่
อัน ไปซื้อแม่ม
จ้ะ
ไปซื้อผู้ใด 742 มีแต่ว่าเต็มเลย ได้สองใบ
ได้ลอตเตอรี่สองใบ เออ ได้ลอตเตอรี่สองใบ
คือว่าเนาะ เจ้าของ
สองใบ
ออกหน้าก็ตาม ออกหลังก็ตาม มีสิทธิ์ เลขของยายน้อยทุกตัวเลย
ลอตเตอรี่มายายน้อย แต่ว่า 15 นี่
ซื้อขึ้นซื้อลง เอา
แต่ว่ายายน้อยเพิ่นก็ขึ้นไว้อยู่ 36 นะ แต่ว่า 34 นี่
ก็เลยคือขึ้นให้เด้ 36 นี่
ไอ้เลข 56 นี่คือว่าเพิ่นให้เฮ็ดเห็นอยู่นิ้วเด้อ ตอนลำเด้อ
มือ เออ นี่
แล้วก็ยายน้อยตีใส่มือ 5 ผู้เฒ่า 9 ผู้เฒ่าเพิ่นบอก ก็เลย 59 นะครับ แคปหน้าจอ เลขธูป 38 นี่ มันไหม้บ่หมด เห็นแค่สองตัว เลข 5 เฮ็ดให้เพิ่นชัดๆ กัน 59 นกฮ้องบอก 6 ตัวเดียว ผู้ใดมักเลขวิ่งนะยายน้อยเนาะ ผู้ใดมัก 15 เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมือ 1 กับ 5 ก็จับใส่เอานะยายน้อยเนาะ
จับใส่เอา
แต่ว่ายายน้อยเพิ่นว่าบ่มัก เอาขอบคุณยายน้อยนะครับท่านผู้ชม เฮงๆ เนาะยายน้อย จ้ะ มื้อนี้ เอา ผู้ใดยายน้อยเพิ่นแต่งตัวสวยรับโชคพี่น้อง รับโชค รับโชคนำกันนะยายน้อยเนาะ
จ้า
กับ FC ยายน้อยสุขุมสุขคน จ้า สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
สวัสดี